นิ้ว
กลางค่ะ
อย่าฮอปใจเย็นๆอะไรเอ่ยอยู่ตรงกลางระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้ว
นิ้วกลางค่ะ
นิ้วกลาง นิ้วกลางค่ะ
นิ้วชี้ นิ้วชี้ค่ะ
นิ้วชี้ค่ะ
นิ้วกลาง
อยู่ตรงกลางระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะทำไมนิ้วโป้งกับนิ้วชี้มีนิ้วชี้อยู่
รอครับ รอ
นิ้วกลาง
ตรงกลาง
นิ้วชี้
อะไรอยู่ตรงกลางนิ้วโป้งกับนิ้วชี้อะไรอยู่ตรงกลางนี้
ไม่มี
นิ้ว
ค่ะ
มี
ครับ
ไม่อยู่ตรง
เอ่ย โอ้ยแน่ จูโน่เฉลยแล้ว
นิ้วโป้งค่ะ
จูโน่เฉลยแล้วจูโน่ทำท่าใหม่ซิทุกคนดูจูโน่จูโน่ท่าเมื่อกี้ คนหล่อไง ตรงกลางระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้คือคนหล่อ คนหล่อนั่นเอง
ไป
เนี่ยจะซื้อเฉลยละ
ว่าไป ว่าไป
เนี่ยจะซื้อเฉลยแล้วนะคะวันนี้ค่ะน้ำเหนือ
ตกเก้าอี้กันหมดทุกคน
เพราะทุกคนหงายเงือบหมดเลยเหรอ
ครูจอยหนู
ถ้าต่อไปถ้าทำท่านี้อ่ะ
เอาใจเราซื้อมีไหนอ่ะ
อะไรเอ่ย
อ๋อ สี่สอง
คนอะไรคนอะไร
คนสวย
อู้
สวย
คนสวยเก่งมาก ท่าต่อไป
เลยเหรอ
สวย
ท่านี้อ่ะ
น่ารัก
คนน่ารัก
คนน่ารักเก่งหายเก่งต่อไปต่อไป
มา 22 คนแล้วค่ะ
ทำท่านี้ เยี่ยมมากท่านี้ท่านี้
คนเวียนหัว
ไม่ใช่
ฉลาดครับ
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่มี
ถ้าเด็กๆเคยดูการ์ตูนถ้าเคยดูการ์ตูนนะจะเป็นแบบนี้
ฉลาด สร้าง
คนวิจิตร
ตั้งสมาธิเหรอ
คนวิจิตร
ฉลาดครับ
ฉลาด เคยดูการ์ตูนอีคิวซังไหม
ฉลาด คิดเหรอ
เคยดูการ์ตูนอีคิวซังไหม
ไม่เคยดูค่ะ
ไม่เคย
ไม่ดู
ว่างๆไปเปิดนะเณรน้อยอีคิวซังเป็นตัวแทนของความฉลาด
แต่หนูรู้ว่าตัวละครมันหัวโล้นๆ
แต่ผมรู้ว่า
ถ้าเขาคิดไม่ออกเขาจะนั่งสมาธิ
ตัวละครมันโลนโลนหัวโลนโลนครับ
ใช่แล้วเป็นเณรน้อย
ใช่หัวโล้นๆสีเทา
นะนั่นแหละเหมือนจูโน่นั่นแหละ แล้วคิดอะไรไม่ออกเขาจะนั่งสมาธิแล้วก็มือจิ้มน้ำลายแล้วก็ทำท่าแบบนี้ แล้วก็ติ๊ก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 เสร็จแล้วก็ปิ้งสมาธิออกเลย
ๆทำไมต้องเอามือจิ้มน้ำลายด้วย
ไม่ใช่
คำต่อไป
แต่
คำต่อไปเอาคำว่า
เก่งมาก เก่งมาก
เก
เก่งมาก
่งปังปังปังเก่งนะคะคำสุดท้าย
มาก
ข้างเดียวข้างเดียว
ข้าวเม็ดข้าวหาย เม็ดข้าวหาย
โอเค
อะไร
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อันนี้มันยากลูกครูก็ไม่รู้จะทำท่ายังไง
ถูก
เข้าใจ
ถูก
เหรอ
เฉลยเลยละกันเพราะว่าเด็กๆก็จะงงทำท่าแบบนี้คือดี ดี ตอนนี้เด็กๆพูดตามจระซื้อนะ
ดีก็อย่างนี้สิพูดออกมาเลย
ทำท่าตามด้วยทำท่าตามด้วยช่วย ทำท่าตามด้วยเราจะได้จำคำศัพท์ได้ช่วย
Sure.
ม้วนลิ้นม้วนลิ้นม้วนลิ้น
ทำยังไงเหรอครับ
วย
เพื่อ
ช่วย สระอูไอไวสระไวไวช่วยไวช่วย
ช่วย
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 แปลว่าหล่อคำต่อไป漂亮
ครูจอยทำไมคนค้างกันเยอะจังเลยอ่ะ
ทำท่ามือด้วยทำท่ามือด้วย漂亮อ่ะเด็กๆทำท่าตามช่วย
ไปแล้วค่ะ
ช่วย
ช่วยคนมันสวย
ต่อไป漂亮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 แปลว่าสวย ต่อไปทำท่าอย่างนี้คือ爱可爱เอ้ยน่ารัก可爱แน่爱แปลว่าน่ารักต่อไปชงหมิงชงหมิงนึกถึงเราชงนมดื่มนมแล้วฉลาด ชงนมชงหมิงก็แปลว่าฉลาด ง่ายๆ <laughs> ต่อไปคำว่าปั้ง ปั้งปั้ง ปั้งปั้งปั้งวอดจุยปั้งปั้งแปลว่าเก่ง แปลว่ายอดเยี่ยมคำสุดท้ายข้างเดียว หาว หาว เรามาดูคำศัพท์กันดีกว่านะคะ เมื่อกี้เด็กๆตอนเราซื้อละอุ้ยคำศัพท์เยอะจังเลย6คำมันเยอะมาก ฉะนั้นเรามาดูคำศัพท์กันดีกว่าคำที่หนึ่ง ตัวนี้ออกเสียงว่าช่วย ช่วย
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 เด็กๆดูลูก
ช่วย
เด็กๆดูคำศัพท์นะ ไอตัวสีดำนี่นะลูกเป็นพยัญชนะ ตัว sh เนี่ยออกเสียง
ซื้อหนูเด้งออก
อ๋อกลับเข้ามาใหม่ ถ้าเด้งออกหนูก็กลับเข้ามาใหม่นะคะ น่าจะมีปัญหาที่อินเทอร์เน็ตเนาะ โอเค
เด้งออกแล้วทำไมพูดได้
จ้ะเด็กๆดูลูกตัวสีดำเนี่ยเป็นพยัญชนะจำไว้ว่าพินอินจะมีพยัญชนะอยู่ข้างหน้าเสมอ ตัวข้างหลังจะเป็นสระหมดเลย และบนหัวเป็นวรรณยุกต์นะคะแล้วตัวเนี้ยมันมีสระอยู่สองเสียงเขาเรียกว่าสระ สีแดงกับสีเหลือง ต่อไปนะคะ เด็กๆฟังจระซือสระตัวนี้เห็นไหมคะ มีสีแดงกับสีเหลือง เขาเรียกว่าสระสองเสียง ก็คือเอาสระสองตัวมาผสมกัน ก็คือสระอูกับสระไอ อูไออูไอไวได้เป็นสระไวฉะนั้นมาผสมกันชื่อไวช่วยวรรณยุกต์เสียงสี่ชื่อไวช่วยช่วยช่วย ช่วย นะคะ ออกเสียงให้ถูก ช่วยแปลว่าหล่อ ดูคนหล่อ คนหล่อมา อันเน่ หล่อไหม
คนฟันหลอตั้งหาก
โอ้ยคนฟันหล่อนี่หล่อเหรอ โอ้ยผักกาดสองชอบคนฟันหล่อนี่เหรอ เอ้ยหล่อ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 อยู่หล่ออยู่
หล่อ
หล่อไหมแคนดี้
แบบ
เย้
หล่อไหม
นิด หล่อหล่อหล่อมากแบบนิดหน่อยค่ะ
โอ้หล่อมากเห็นไหมเขาหล่อเขาก็เลยอยู่ตรงกลางระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ไง
ไม่ใช่หล่อมากแบบนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ ดูคนหล่อของจระซือดูคนหล่อจระซือ เป็นเน่ หล่อไหม
โอ้สวย คุณวีวี
อุ้ยสวยอะไรล่ะคนนี้เขาต้องหล่อ
หนูดูซีรีส์เกาหลีจนจบเรื่องแล้ว
อ่ะ 跟老师พูด跟老师读跟老师读帅帅
ใช่
帅คำต่อไป
อันนี้ไม่ใช่อยู่กลางระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งแล้วค่ะ
漂亮เด็กๆเห็นมีตัวพัวกับตัวเลอใช่ไหมคะเป็นพยัญชนะทั้งคู่เลยพัวกับเลอ
แต่เห็นเงาด้วย
ไม่
คำนี้น่าจะอ่านว่า
เห็นเงา พัว
เหรอครับ
พัวรัวพัวรัว
หนูเห็นเงา
พัวพัวรัว
ออกไปไหนนิ้วโป้ง
อ่านว่าเพี้ยวเลี่ยง
เช่าเรื่อง
ออกไหน
เด็กๆดูเห็นไหมคำว่าเพี้ยวก็มีสระอยู่สองตัว สระสองเสียง ตัวเลี่ยงก็มีสระสองเสียงเสียงที่หนึ่งเป็นสีแดงเสียงที่สองเป็นสีเหลือง พัว แล้วก็มีสระอีสระเอาเอาอีกับเอาผสมกันก่อนอีเอาเอียวเอียวได้เป็นสระเอียวพัวเอียวเพียวชี่เขี้ยวต่อไปเลอแล้วก็สระอีกับสระอังอีกับอังผสมกันอีอังอีอังเอียงเอียงได้เป็นสระเอียงเลอเอียงเลียงแล้วทีนี้เนี่ยหนังสือบางเล่มนะลูกเขาเขียนแบบนี้หนังสือบางเล่ม เป็นเพี้ยวเลี่ยงแบบนี้เลย มีเสียงสี่ทั้งคู่เลยเพี้ยวเสียงสี่เลี่ยงเสียงสี่แต่หนังสือของเราไม่มีเสียงสี่ติด ก็เพี้ยวเลี่ยงเพี้ยวเลี่ยงได้เลยนะคะ เด็กๆดูนะ จระซือก็เลยถามเพื่อนที่เป็นคนจีนตกลงแล้วเพี้ยวเลี่ยงแบบนี้กับเพี้ยวเลี่ยงแบบนี้อันไหนถูกกันแน่ เพื่อนคนจีนบอกว่าเออจริงสิแบบไหนถูกกันแน่ เอาเป็นว่าไม่ว่าเด็กๆจะเจอเพี้ยวเลี่ยงแบบนี้หรือเพี้ยวเลี่ยงแบบนี้มันก็จะแปลว่าสวย ค่ะคนสวยจระซืออุ้ยใครเอารูปจระซือมาแปะเนี่ย สวยไหมอ่ะ <laughs> สวยไหม
อันนี้มันเป็นรูปนางเอกแล้ว
ได้เป็นลูก
ตอนเป็นสาวๆสวยมากเลย
ไม่รู้
ต่อไปค่ะมีสระเออและสระไอน่าจะอ่านว่าอะไร
หล่อเหรอคะ
มีสระเออกับสระไอ เออค่ะ
ตัว
เหรอคะ
ตัวอะไรอยู่ด้านหน้า
ไอเออไอ
เล
เออตัวอะไรอยู่ด้านหน้า
ไล ไล่ไล่
มีตัว เคออยู่ด้านหน้า อ่านว่า可爱可爱
อ๋อรู้ละ
可爱可爱แปลว่าอะไรนะคะ
ฉลาด
ติ๊กตอกติ๊กตอก ไม่ใช่ฉลาด 可爱แปลว่า
น่ารัก
น่ารักหล่อ
น่ารักเด็กๆสังเกต้
โอ
เด็กๆสังเกตมีสีเหลืองอยู่ใครเห็นสีเหลืองบ้างยกมือหน่อย
น่ารัก
ใครเห็นสีเหลืองบ้าง
ยู
สีเหลืองนี้
พี่อะไรอ่ะ
เอาไว้ขั้นกลางระหว่าง เด็กๆสังเกต คำว่าเขอก็มีสระพยัญชนะและวรรณยุกต์แต่คำว่าอ้ายไม่มีพยัญชนะติด เพราะอะไรเพราะว่าคำศัพท์ในภาษาจีนเนี่ยพินอินเนี่ยสระบางตัวไม่จำเป็นต้องมีพยัญชนะอยู่ด้วยมันสามารถอ่านและมีความหมายได้เลยแต่ภาษาไทยไม่ได้สระเอาอยู่อย่างเดียวมันก็ไม่มีความหมาย อย่างเดียวมันก็ไม่มีความหมายฉะนั้นมันต้องมีพยัญชนะแต่พินอิน หลายสระเลยไม่จำเป็นต้องมีพยัญชนะสามารถที่จะใส่วรรณยุกต์แล้วมีความหมายเช่น
น่ารัก
ไอ้แปลว่ารักเอ้ยเอ้ยแอเอ้ยเอ้ยก็ได้เออได้หมดเลยนะคะ
มากเลย
เด็กๆจำ พินอินไว้นะ คือไอ้ คือไอ้ คำต่อไป มีสระองกับสระอิง ว่าอะไร องกับอิง น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ ชาวฟังเปิดไมค์เลยลูก ชาวฟังตอบ
เก่งเหรอคะ
เด็กๆดูองกับอิงอ่ะองอิงหยางอิงองอิงองอิง น่าจะเป็นคำว่าอะไร
ฉลาดครับ
น่าจะเป็นคำว่าอะไร
ฉลาดครับ
ฉลาดฉลาดถูกต้องแล้วแล้วฉลาดพูดว่า
ฉลาด
ช่องหมิง มันก็จะมีตัวจือกับตัวมัวเห็นไหมมัวอิงหยางหมิง นี่ไง รู้จักหรือยังเนน้อยเจ้าปัญญาอีคิวซัง เป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดนั่นเองนะคะ
ผมเคยเห็นแล้วครับ
ต่อไปคำว่าอะไรเอ่ย มีสระอังอังซี่อัง น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ
อัง อัง อังเหรอคะอังเหรอคะ
ปั้งถูกต้องค่ะมีคำว่าปัวปัวอังซี่ปั้งปั้งแปลว่า
อัง
ปั้งแปลว่า
ยอดเยี่ยม
เยี่ยม
ยอดเยี่ยมแปลว่าเก่งมีใครทำท่านี้ได้บ้าง มีใครทำท่านี้ได้บ้างขอสัก5 นาที
หนูไม่รู้อ่ะคุณใจแต่หนูว่ามันโหดมากเลย
จูโน่ได้ไหมจูโน่ได้ไหม โอ้ใช่แล้วแค่ทำท่าแพงเฉยๆคือยังไม่รอดเลย
หนูว่าต้อง ลองให้จูโน่ทำเพราะว่าจูโน่
จูโน่ใส่หัว
กับ ตายายหรือว่าปู่ย่าก็ไม่รู้ว่าปู่ย่า
จูโน่ใส่หัวจูโน่บอกว่า
หนูคิดว่าจูโน่
จูโน่
ถ้าจูโน่ยกแขนแบบนี้สัก5 วิจูโน่คงจะปล่อย
โอ้จูโน่ทำได้รู้ไหมที่บ้านจูโน่เขาเป็นฟิตเนสนะ
เพราะว่าจูโน่จะเลื่อยแขน
มาคำต่อไป น่าจะเป็นคำอะไร มีตัวสระเอาลูกแคนนี่คิดว่าเป็นคำ
ยอดเยี่ยมครับ
สระเอาเอาสั่งเอาคำนี้น่าจะเป็นอะไรมีคนตอบมาแล้วมีคนตอบมาแล้ว
แล้ว ครับ
หาวมีตัวเฮอ
เรียอยู่ด้านหน้า
ใช่แล้วค่ะตัว h เฮอภาษาจีนคือตัวเฮอ ออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะเฮอเอาฮาวชาง หาว แต่ว่าจระซือไม่รู้จะใช้รูปอะไรจระซือก็เลยใช้นิ้วโป้งข้างเดียว หาวแปลว่าดีนะคะอ่ะ ถ้าใครมีหนังสืออยู่ในมือตอนนี้เปิดหน้า 24 เราจะเจอคำศัพท์ในหนังสือเรียนแบบนี้นะคะ
ไม่ได้เอามาค่ะ
เด็กๆไม่เอามาไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดตามจระซือก่อนดูตามในหน้าจอก่อนแล้วก็ถ้ามีโอกาสผ่านมาโรงเรียนแวะมาเอาด้วยนะคะ ค่ะ
วันนี้จะได้เขียนไหม
ไม่ได้เอามาค่ะ
เขียนได้เขียนด้วย
หนูก็ไม่ได้เอามาค่ะ
เขียนด้วยแต่จระซือมีวิธีแก้ไขปัญหาให้เด็กๆก่อน
อ่ะทำไมไม่จ๋า
ตอนนี้เด็กๆฟังเจ้าเราซื้อก่อนโอเคบ้างอ่านตามเจ้าเราซื้อเลยนะคะ可爱可
เออ
爱
เออ
爱ต่อไปคำที่สอง ชงหมิง ชง
ชงหญิง
นึกถึงชงนม
หนูไม่ได้เอามา
ดื่มนมแล้วฉลาดชงหมิงก็เลยแปลว่าฉลาดนะคะคำต่อไปค่ะเพี้ยวเลี่ยง เพี้ยวเลี่ยง เพี้ยว
漂亮
นะเพี้ยวเลี่ยงตัวต่อไปม้วนลิ้นด้วยคำนี้ม้วนลิ้นช่วย
漂亮
ช่วย
ช่วย
ช่วยม้วนลิ้นซอโซ่และม้วนลิ้นช่วย
ช่วย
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 สระไว้นะคะต่อไป
ช่วย
ขาว ขาวเสียงมาจากคอ
อ้าว
ขาว ขาว
หาว
ขาวเสียงมาจากคอนะคะคำสุดท้ายปั้ง มาทำแบบฝึกหัดกันหน่อยจะซื้อไม่อ่านนะให้เด็กๆอ่านเอง แปลว่าอะไร
หนูไม่ได้
ว่าอะไรคะเด็กๆ แปลว่าอะไรเอ่ยคำนี้
น่ารักครับ
จูโน่บอกน่ารักเพื่อนๆว่าไง
น่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารัก
น่ารัก
แล้วถ้าเราจิ้มผิดเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะถ้าจิ้มผิด
น่ารัก
เจอระเบิดเลยคิดดีๆก่อนตอบคำนี้ค่ะแปลว่าอะไร <laughs> อันวากว่าเจอระเบิด
รอ
รอค่ะ
รอ
รอเหรอคะ รอหรือเปล่าตุยล่ะคำต่อไปเด็กๆอ่านคำศัพท์เองลูก
หล่อ หล่อ
อะไรเอ่ย คนน่ารักทั้งคู่เลยอ่ะ
น่ารักน่ารัก
ซ้ายกับขวาเนี่ย
น่า
น้องช้าง
อาช้าง
ช้างช้างช้าง
ตุลาคำต่อไปค่ะ คำต่อไป
สวย
สวย
รูปจอเราซื้อเหรอเอารูปจอเราซื้อเหรอเอารูปนิ้วโป้ง
สวย
<laughs>
เอารูปใจเหรอซื้อ
โอเครูปจอเราซื้อนะได้เอารูปจอเราซื้อนะ
จากซื้อ
โอเค
ชัวร์นะ ถูกต้องเที่ยวเรียกแปลว่าจอเราซื้อสวย <laughs> อ้าวคำต่อไปค่ะรูปไหนเอ่ย
แปลว่า เก่ง
เก่งเหรอคะ เจอระเบิดคำนี้สระ
พงหมิงครับ
สระอิงชงหมิงแปลว่า
หนูก็คิดว่าจะเป็นรู
ฉลาด
หัวล้าน
ประเบิดซะอีกครูจอย
อ้าวก็หนูก็อย่าตอบผิดสิเจอระเบิด <laughs> อ้าวคำต่อไปค่ะแปลว่าอะไร
แปลว่าเยี่ยมเยี่ยมค่ะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมถูกต้องคำต่อไปค่ะอะไรเอ่ย
รูปที่หนึ่ง
โป้งครับ
เยี่ยมค่ะ
รูปที่หนึ่งตุยลานี่มันเจนป้างต่อไปค่ะต่อไป แปลว่าอะไร
รูปที่หนึ่งเหรอ
รูปที่หนึ่ง
น่ารักครับ
น่ารักรูปที่หนึ่งถูกต้อง ทบทวนคำศัพท์อีกรอบหนึ่งเรามาอ่านพร้อมกันนะคะอิชิตุอีเออซัน可爱
สวย
可爱ต่อไป ชงหมิง ชง
ช่อง
ต่อไป
ช่อง
เที่ยวเลี่ยง
เที่ยว
เที่ยวเรียก
เที่ยวเลี่ยงต่อไป帅
ช่วย
ด้วย
帅ต่อไปค่ะขาว
ขาว
ต่อไปสุดท้ายตั้ง
ปัง
ปัง ส่วนไอ้ข้างล่างนี่นะเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปจะได้เรียนนะคะตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ อ้าวมีแบบฝึกหัดให้ทำด้วย มีแบบฝึกหัดให้ทำด้วย เด็กๆยกเส้นได้เลยโอ้ใจตรงกันนะเนี่ย เปลี่ยนสีได้นะ ตอนนี้จอซื้ออนุญาตให้เด็กๆโยงเส้นได้
ขึ้นให้หนูอะค่ะ
เท่าที่จอซื้อดูนี่ทุกคนโยงเหมือนกันพี่ปี๊ด พี่ซี่โยงดีๆ
คุณจอยหนูไม่น่าเอาเส้นเล็กๆคุณจอยหนูไม่น่าเอาเส้น
พี่ซี่ต้องไม่ทำหน้าจอเล็ก 5 4 3 2 1หมดเวลา หมดเวลาละ เท่าที่จอซื้อดู ทุกคนตอบถูกนะคะ หน้าต่อไปค่ะ โอ้ย ไหวไหมเนี่ย
ไปค่ะ
ไหวไหมเนี่ย
ไหวก็ต้องไหวค่ะไม่ไหวก็ต้องไหว
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ไว้คำง่ายจังเลย
โอ้โห
ง่าย
แต่นี้เด็กๆฟังจระซือก่อนนะเมื่อวานนี้จระซือให้ 3/1 ทำแต่ 3/1 น่ะเขายังไม่อ่านแล้วมีบางคนเนี่ยโยงไปก่อน แล้วอีก10 กว่าคนที่เหลือโยงตามปรากฏว่าคนแรกโยงผิดที่เหลือโยงผิดตามหมดเลยลูกฉะนั้นให้หนูคิดก่อน ที่หนูจะโยงเส้นโอเคไหม โอเคไหม คิดดีๆก่อนนะมีสระเออข้อที่หนึ่งเนี่ยลูกน้องดู สระเออ สระองสระเอียวมีตัวชื่อซอโซ่มัวลิ้นมีตัวเฮ เฮเอชเฮนี่นะแล้วก็มีตัวปัว
หนูรู้
มีตัวปัว
มันต้องลงตรงไหน
ต่อไปตรงนี้โยงมหาสระเอียงสระอังสระอวยสระเอาสระอิงแล้วก็ น้องดูลูก น้องดู ดูดีๆพร้อมหรือยัง
ว่าเราซื้อของทำไมมัน
5 4 3 2 1ไปค่ะ
แล้วค่ะ
โยงได้เลย พี่น้ำโยงไปไหนนะลูก <laughs> อุ้ย เส้นแดงนี่ยังไง เอาใหม่เส้นแดงนี่เอาใหม่ ตอนนี้นะข้อ2กับข้อ3นี่จระซึงงงมากเลย มันไม่ควรจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เด็กๆโยงใหม่ โยงใหม่โยงใหม่ โยงดีๆตั้งใจโยง มาค่ะเอาใหม่ค่ะปะท่อผักกาดเส้นใหญ่เกิน <laughs> ตอนนี้จระซือกำลังเพ่งเล็ง
เส้นเล็กแล้ว
จระซือกำลังเพ่งเล็ง
หนูเส้นเล็กแล้วนะคะ
โอ้มีคนโยงผิดด้วยอ่ะ
เล็กสุดแล้ว เล็กสุดแล้ว
พี่ซี่อ่ะลูกพี่ซี่พี่ซี่หนูต้องตั้งใจโยงดีๆลูกหนูทำหน้าจอเละ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ขยงสองหลบ
เอาอย่างนี้ดีกว่าจระซือไม่ให้เด็กๆโยงละเพราะว่าหน้าจอจระซือเละตุ้มเป๊ะเลยฉะนั้นเด็กๆช่วยจระซือบอกดีกว่าช่วยบอกจระซือดีกว่า
ผมยังไม่ได้โยนสักคำเลย
สี่มาช่วยจระซือโยงดีกว่ามาคำนี้โยงไปไหน บอกจระซือข้อไหน
คำที่สาม
ตามนะคะ
คำที่สามค่ะ
ถูกต้องค่ะต่อไปค่ะสระอังสระอังโยงไปไหนคะ
คำที่สอง
ไปอันที่
คำที่สอง
ที่สองผิดนะคะเป็นชุดอ้างผิดค่ะ ต้องไปไหนคะ
อันที่สี่เหรอคะ
ตัวไหนตัวไหน เขามีแต่
อันที่สี่เหรอคะ
คำที่สี่ถ้าคำที่สี่จะอ่านว่าช่าง ช่างแปลว่าข้างบนผิดค่ะ ไปไหนดี
คำที่หกค่ะคำที่หกค่ะ
คำที่หกจะอ่านว่าปัวอังปังช่วยปั้งปัวอังปังถูกต้องค่ะต่อไปสระอวยโยงไปไหนดี อวยช่วยอวยสระอวย
คำที่สี่ คำที่สี่
สี่ค่ะสี่
ถูกต้องค่ะช่วยต่อไปสระอาว
คำที่ห้าค่ะ
คำที่หนึ่งเหรอ
ถ้าคำที่หนึ่งจะเป็นเขออาว <laughs> ค่ะ
คำที่ห้าค่ะ
คำที่ห้าถูกต้องค่ะต่อไปคำว่าหมิงค่ะไปไหนดีคะ
คำที่สองค่ะ
ที่สองถูกต้องต่อไปสุดท้ายอ้ายไปหาเถอถูกต้องค่ะ
คำที่หนึ่ง
อ้าววันนี้จะซื้อนะคะมีงานให้เด็กๆทำหนึ่งหน้าก็คือในหน้าที่17แต่ถ้าเด็กไหนที่ยังไม่ได้เอาหนังสือเล่มนี้กลับบ้านให้หนูวาดในกระดาษรายงานแบบมีเส้นหรือไม่มีเส้นก็ได้หรือในกระดาษเองก็ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาทากาวแปะหน้านี้กันโอเคไหม
อ้าว
อ้าวให้ทำอะไรหน้านี้หนังสือเขาบอกว่าให้วาดรูปคนหรือสิ่งของที่เธอคิดว่าสวยลงไปในกรอบรูปพร้อมบอกเหตุผลแต่จะซื้อไม่เอาให้เด็กๆเลือกมาหนึ่งคำแล้ววาดรูปลงไปอย่างเช่นจะซื้อวาดรูปนี้ รูปนี้รูปนี้รูปนี้น่าจะเป็นอะไรลูก
น่ารัก
น่ารักคือคำว่า คืออ้ายเด็กๆเขียนเฉพาะพินอินติดแบบนี้โอเคไหมคะ
โอเค
เด็กๆอาจจะเอารูปอื่นก็ได้เด็กๆอาจจะเอารูปอื่นก็ได้เช่น สวยหล่อฉลาดเก่ง ได้หมดเลยได้ทุกรูปเลยแล้วเขียนพินอินติด ใครมีคำถามบอกมาเลย
เอาพินอินให้หน่อยได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวส่งให้ไปในกลุ่มนะคะ
เขียนพินอินให้หน่อย
เดี๋ยวส่งให้ไปในกลุ่มแต่หนูต้องอ่านพินอินให้ถูกนะบางคนเขียนคำว่าปั้งแต่เป็นเจ้าหญิงสุดสวยแบบนี้ก็ไม่ได้ถูกไหมคะเด็กๆต้องเขียนพินอินให้ถูกเดี๋ยวจะซื้อจะส่งคำศัพท์ไปในห้อง ไลน์กลุ่มของเราเด็กๆทุกคนอยู่ในไลน์กลุ่มใช่ไหมคะ เนี่ย ทุกคนอยู่ในไลน์กลุ่มนะเดี๋ยวเด็กๆเข้าไปดูในไลน์กลุ่มแล้วลอกคำศัพท์ลงไปโอ้เยี่ยมมาก โอเคโอเค
ต้องเอาไป
นะคะเอาละ สำหรับวันนี้ เพื่อนๆที่มันเด้งออกไปที่เขาเด้งออกไปเขาไม่กลับมาหลายคนเลย แย่เลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวจารซื้อจะเก็บคำศัพท์ให้ในไลน์กลุ่ม โอเค เด็กๆวันนี้ในไซต์ห้องเรียนเราอัพอยู่วิชาเดียวอยู่ คือวิชาสังคม เดี๋ยววิชาอื่นๆที่เขาเรียนเสร็จแล้ว เขาจะเอาวิดีโอส่งให้จารซื้อ
หนูไม่เห็นรูปครูจอยขยับเลย
จารซื้อก็จะอัพให้ นะคะ
หนูไม่เห็นรูปครูจอยขยับเลยอ่ะ
จริงเหรอสงสัย
นิ่งมากเลย
แต่ได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ สงสัยเป็นที่อินเทอร์เน็ตนั่นแหละ นั่นแหละ โอเคนะ
แต่ทำไมรูปทุกคนยังขยับอยู่เลยอ่ะมีแค่รูปครูจอยคนเดียว
อ๋อ มีจระซื้อนิ่งคนเดียว เออ นั่นน่ะสิ สงสัยจระซื้อเป็น Squid Game หรือเปล่า โอเคนะสำหรับวันนี้
รู้จักสควิตเกมด้วยเหรอ
รู้จักสิ รู้จักสิ
อ๋อหนูก็ดูจนจบแล้วอ่ะ
จระซื้ออยู่ดูได้5 นาทีอยู่เลย โอเค มา เด็กๆนั่งทำได้เลย ส่วนจระซื้อจะ bye bye แล้ว
ครูครับผมวาดดูนะครับ
ครับผม ได้เลย เก่งหล่อสวยฉลาด น่ารัก เยี่ยม เอารูปไหนก็ได้หนึ่งรูปนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ bye bye ดูแลตัวเองรักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ bye bye ค่ะ 再见 เจียน 再见。